กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย แม้ปัจจุบันจะประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรยังคงต้องดำเนินต่อไป ซึ่งถือเป็นโอกาสดีที่สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่หนึ่งจังหวัดชัยนาทได้มีแนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงรุก Agro Model โดยใช้ยุทธศาสตร์เชิงกลยุทธ์แบบมีเป้าหมาย ที่เรียกว่าชัยนาทโซนหนึ่ง เอส ที เอ็ม ขับเคลื่อนงานโดยกำหนดเป้าหมายตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร ให้นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ได้มีเป้าหมายการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่และภารกิจที่ชัดเจน เหมาะกับการพัฒนาการเกษตรของกรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ภายใต้การนำของนายเฉลิมอารี เกษตรกรุงเทพมหานคร ได้นำนโยบายชัยนาทโซนหนึ่ง เอส ที เอ็ม มาใช้ในการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่กรุงเทพมหานครครบทั้ง สิบหกบวกสอง ภารกิจ อาทิ งานภารกิจ หนึ่ง นวส หนึ่ง แปลงใหญ่ต้นแบบ หนึ่ง นวส หนึ่ง สจช เป็นต้น และภารกิจที่กรุงเทพมหานคร ขอนำเสนอถึงความสำเร็จคือ งานภารกิจคัดเลือกเกษตรกรผู้นำ ซี โอ เอฟ หนึ่ง เกษตรกรผู้นำต่อ สิบ ครัวเรือนเกษตรกร ซึ่งกรุงเทพมหานครมีเป้าหมาย ซี โอ เอฟ ทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบแปด คน ซึ่งถือเป็นกำลังหลักในการร่วมขับเคลื่อนงานภารกิจด้านอื่นๆ ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างดี
ผมเห็นด้วยกับนโยบายที่ให้มีเกษตรกรผู้นำหนึ่ง หนึ่งต่อสิบสำหรับเกษตรกรสิบคน เพื่อที่จะได้ รับข้อมูลข่าวสารจากทางราชการมานำเสนอกับเกษตรกรด้วยความรวดเร็ว และ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกษตรกร เพื่อนำเสนอกับสำนักงานเกษตรด้วยความรวดเร็วเช่นกัน เพื่อจะได้แก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น ให้รวดเร็วกระชับฉับไวได้มากขึ้นครับผม อย่างเช่นมีภัยธรรมชาติ หรือโรคแมลงลงเนี่ย เราจะสามารถ นำเสนอให้กับสำนักงานเกษตร เพื่อที่จะได้ลงมาแก้ไขปัญหาได้เร็วยิ่งขึ้นครับ
ค่ะกรุงเทพเราไม่มีผู้ใหญ่บ้านไม่มีผู้นำเราได้ผู้นำเกษตรกรมา เราก็ดี มีข่าวสารอะไรเขาก็มาบอก บางเขามาบอกเออบางทีเกษตรกรมีน้ำท่วม มี ภัยภัยแล้งบางที บางทีหนอนก็ลงอะไรเงี้ยแล้วก็แจ้งเข้าไป ไปไปแจ้งเกษตรกรไปแจ้งเกษตรอีกทีหนึ่งพอดี เจ้าหน้าที่เขาดูแลกว้างเข้ามาไม่ทันการ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็เออแจ้งหัวหน้าแจ้งผู้นำไปก่อน
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลการดำเนินงานตามแนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงรุก ไชน่าโซนหนึ่ง เอส ที เอ็ม ซึ่งได้ดำเนินการในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อันเป็นผลดีต่อการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ และให้ผลดีด้วยต่อตัวเกษตรกรอย่างชัดเจน อันจะส่งผลให้การส่งเสริมการเกษตรในกรุงเทพมหานคร มีความเข้มแข็งต่อไป